เหรียญเลือดสี่แปดโค้ดเบนซ์กับโค้ดวัดทำไมค่านิยมค่อนข้างต่างกันเยอะครับ อืมมันต่างมานานแล้วนะ
ให้ผมตอบไหม
พี่นาวแหละ
ให้ผมตอบไหม
ก็ตอบอีกหน่อยตอบอีกหน่อยเขาถามมาก็ตอบไป
พี่นาวแหละ
คือณช่วงแรกที่มีการเล่นหากันเนี่ย มันมีข้อมูลออกมาว่า โค้ดเบนซ์เนี่ยมันเป็นโค้ดของศิษย์ทางกรุงเทพ นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีเสริมไหมมีอะไรไหมมันมันเป็นคำบอกเล่าบอกบอกต่อต่อกันมาเข้าหูกันเนี่ย ให้เล่นโค้ดวัดดีกว่า พอมันฟังกันมาอย่างนั้นเนี่ยเล่นกันมาพักใหญ่ๆมันก็จะเล่นกันอย่างนั้นนะครับก็คือเล่นโค้ดวัดเป็นหลัก โค้ดเบนซ์ก็เลยราคาไม่เท่าโค้ดวัดราคาต่างกัน แต่ถามว่าปัจจุบันเนี้ยจนมาปัจจุบันเนี้ยราคาก็ไม่เท่านะ แต่ข้อมูลเนี่ยมันยืนด้วยข้อมูลของตัวมันเองแล้วว่ามันไม่เคยมีของเสริม เพราะว่าทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะว่า โค้ดเบนซ์ที่เจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว เอ่อนวะเงิน มันมีแค่สองลายมือคือมีหลวงพ่อกับพระอาจารย์ซึ่งข้อมูลมันตรงกับผู้สร้างว่า ท่านอาจารย์ให้พระอาจารย์กับหลวงพ่ออาจารย์ให้เขาก็เอาตรงนี้กลับแล้วจริงๆโค้ดเขาไม่ได้เอากลับ อันนี้คือคำบอกเล่าของเขานะผมไม่ได้ยืนยันนะเพราะผมไม่ไปนั่งเฝ้าด้วย เขาบอกว่าเขาโค้ดเขาก็ไม่ได้เอากลับก็ทิ้งไว้ที่วัดนั่นแหละ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันเป็นอย่างเงี้ยคุณก็เลือกเชื่อเอาเองว่ามันจะมีเสริมไหมแต่ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอลายมืออื่นไง เพียงแม้กระที่มันมีลายมือหลายลายมือก็มีแค่เนื้อฝาบาทเองครับ มีแค่ฝาบาทเท่านั้นน่ะที่มีหลายๆลายมือ นอกนั้นน่ะ นอกนั้นเนื้ออื่นๆตะกั่วนวะเงินน่ะมันมีแค่หลวงพ่อพระอาจารย์เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเสริมยังไงในเมื่อมันมีแค่สองลายมือนี้ ถ้าคุณจะทะเลาะกันต่อว่าดูได้รู้ยังไงว่าเป็นลายมือหลวงพ่อเป็นลายมือคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็โหมันก็เกินจะอธิบายแล้วใช่ไหมถูกไหมถ้าไม่รับข้อมูลตรงนี้มันก็จะเกินเกินที่ผมจะอธิบายได้อะให้คุณเชื่อถูกป่ะ อีกอย่างก็คือว่า จะพูดอะไรว่าลืมเลยเนี่ย อีกอย่างคือว่าเรื่องโค้ดที่เขาทิ้งไว้จริงไหมมันก็มีข้อมูลยืนยันนะว่าน่าจะจริงเพราะว่าโค้ดตอหยดน้ำเนี่ยเนี่ยโค้ดตอที่ตออยู่ข้างในหยดน้ำใหญ่ๆมันถูกเคยเอามาตอกรูป หลังตะกั่วที่พระอาจารย์ทินจานแล้วออกพร้อมพระสังฆจายปีสี่เก้า แสดงว่าโค้ดอ่ะมันต้องอยู่ที่วัดไม่งั้นเขาคงมาตอกไม่ได้หรอก ถูกไหมรูปหลังตะกั่ว ก็ประมาณนี้แล้วก็ยังไม่ยังไม่เจอในวัตถุมงคลรุ่นอื่นยกเว้นของเก๊ซึ่งมันดูคล้ายเฉยๆมันไม่ใช่คุณจะไปอนุมานกันว่าไอ้ของเก๊มันคือของเสริมมันไม่ใช่นะโค้ดมันต่างกัน ไอ้ตอหยดน้ำ
ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือน บางคนไม่
แม้กระทั่งโค้ชเบนซ์เองด้วยโค้ชเบนซ์อ่ะ
พอโค้ดเบนซ์มันก็ไม่เหมือนทำไว้ให้ในหนังสือก็มีคุณลองเทียบดูดิของเก๊กับในหนังสือมันไม่เหมือนฟอนต์มันไม่ใช่มันแค่คล้าย ด้วยความที่ข้อมูลมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ คุณก็ไปตัดสินเอาเองแล้วกันใครจะเล่นไม่เล่นส่วนตัวผมเล่นถูก ถูกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะว่าโค้ดเบนซ์มันไม่ได้มีให้ซื้อเยอะนะ เอาจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ย ที่เล่นกันอยู่เยอะๆเนี่ยคือโค้ดวัดนะ ไม่ว่าจะนวะหรือตะกั่วหรือหรือหรือเงินเนี่ยที่เล่นกันเห็นกันเยอะๆเปลี่ยนมือกันเนี่ยคือโค้ดวัดนะครับ ข้อมูลตามเนี้ยก็ไปตัดสินกันเอาเองบางทีเราก็อยากให้ข้อมูลอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปตัดสินกันเอาเองว่ายังไง อ่ะ